โอเคทุกคนก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายถึง ARN นะครับคืออะไรนะทุกคนก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะครับสำหรับการคืนเงินนะครับ ARN ยังไงนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมทิ้งไว้บนตัว i นะครับ แล้วก็วิธีการเอาเงินเข้าบัญชีนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ไว้บนตัว i เหมือนกันนะทุกคน ARN ก็คือเป็นหมายเลข ติดตามนะครับ เงินตกหล่นนะครับผมที่เราชำระผ่านบัตรเครดิตหรือว่าเดบิตนะครับ มันจะมี ARN นะครับ ในกรณีที่เรากด คืนเงินนะครับ หรือ refund นะครับ มันก็จะให้เลข ARN มานะครับ แล้วก็เรา ถ้าเราเป็นบัตรเดบิตอะเราต้อง โทรหาธนาคารแต่ละแต่ละธนาคารที่เราใช้อยู่นะครับ เพื่อแจ้งนะครับ แจ้งประวัติเราแล้วก็แจ้งว่า เราชำระเงินคืนอันนี้นะครับ
ธนาคารก็จะให้เรายืนยันตัวตนว่าใช่เจ้าของบัตรจริงไหม แล้วก็ สอบถามเราว่าเงินคืนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทางธนาคารจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันนะครับ แล้วก็จะได้เงินคืนแบบในคลิปนะครับ